สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็ได้มาที่จังหวัดอุดรนะคะ แล้วก็ได้มา บ้านของคุณลุงจรินทร์
ชาวข้อง
เชาคล่องอายุเท่าไหร่นะ
หกสิบหก
หกสิบหกและตอนนี้เราก็มานั่งกับท่านแล้วค่ะ แต่กว่าจะมาถึงบ้านท่านเนี่ยจริงๆท่านบอกว่ามาไม่ยากถ้าถ้าเรามาถูกเส้นทางวันนี้กว่าจะมาถึงนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณอาจรินอายุหกสิบหกปี
ครับ
ปกติแล้วเป็นคนจังหวัดอุดรเลยหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นคนนครสวรรค์
เป็นคนนครสวรรค์แต่ว่ามีมีภรรยาที่นี่หรือเปล่าคะ
ครับ ครับ
เออแล้วอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วคะ ร่วม
ตั้งแต่พศหนึ่งห้า
พศหนึ่งห้าตั้งแต่ฟ้า เริ่มเกิดเลยเหรอตั้งแต่พศหนึ่งห้าเนี่ยเกิดพศหนึ่งห้า
ครับ ครับ
เอาเป็นว่าท่านผู้ชมวันนี้นะคะก็ได้มาตามเรื่องราวของคุณอาจรินหรือคุณลุงจรินในการที่ท่านเป็นอย่างไรบ้างและท่านได้มารู้จักน้ำสมุนไพรก้านตองได้อย่างไรนะคะวันนี้เราก็ได้มาสอบถามและก็มาให้กำลังใจนะคะและวันนี้ก็จะมานั่งแชร์ประสบการณ์เพื่อที่จะให้คุณลุงเนี่ยทำบุญผ่านจอกับปัญหาสุขภาพที่ตัวเองได้เจอก่อนหน้าที่จะมา เจอม่วงชื่นเนี่ยค่ะมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
ปวดเข่า
ค่ะปวดเข่า
ปวดข้อปวดข้อปวดเข่าแล้วก็เป็นโรค
ปวดข้อปวดเข่า
ผิวหนังเป็นโรคไอ้
เห็นบอกว่าผิวหนังที่เป็นเนี่ยมัน
ลำไส้
มันจะเป็นเหมือนแบบ
มัน
สะเก็ด
ครับ
คันแล้วก็เป็นแผลเป็นตุ่มๆใช่ไหมคะ
ครับ มันไม่หายฮะเนี่ย
ไม่หายจะเป็นอย่างต่อเนื่อง
เหลือหน่อย ทีนี้หายอันนี้หายไปเลยทิ้งไปเลย
อ่าพอหลังจากดื่มม่วงชื่นนี้แผลที่มันเป็นตะปุ่มตะป่ำหรือเป็นด่างๆนี่หายไปเลย
เป็นด่างๆเป็นจุด
เป็นด่างๆจุดๆไม่แล้วไปไปได้ตรวจหรือเปล่าหรือหมอ
ๆไม่ได้ตรวจ
อ๋อไม่ได้ตรวจนะคะแต่ว่าพอหลังจากดื่มม่วงชื่นไอ้ที่เป็นจุดเป็นแผลก็หายไปนะคะ แล้วเมื่อกี้บอกว่าเป็นอะไรอีกนะคะ
ไอ้ไอ้เหมือนเหมือนกับถ่ายดำฮะ
ถ่ายดำ
ครับ
ถ่ายดำนี่ท้องผูกด้วยไหมคะ
ครับ
ผูกมากี่ปีได้คะ
ก็ มันเพิ่งเลิกกินเหล้า
อ๋อ เมื่อก่อนดื่มเก่งอืม
กินเหล้าครับ
แล้วพออ่าช่วงที่ถ่ายดำเนี่ย พอมาดื่มม่วงชื่นแล้วดีขึ้นไหมคะ
ก็ดีขึ้นเยอะเลยแบบระบบลำไส้มันจะดีแล้วมันแบบยังไง
ค่ะ
ไอ เวลานี้มันจะถ่ายเหลืองแล้ว
ตอนนี้ถ่ายเหลืองแล้วจากที่ถ่ายดำถ่ายดำมากี่ปีคะ
ครับ ประมาณ ห้าหกปีนี้
ประมาณห้าหกปีแต่วันนี้เมื่อหลังจากดื่ม
ครับ
เอ๊ะ ดื่มไปกี่ขวดแล้วนะคะ
สามขวดฝ่า
สามขวดกว่าแล้วครั้งแรกที่สั่งมากี่ขวดคะ
สองขวด
สองขวด
แล้วสั่งมาอีกหก
อ๋อ ครั้งแรกสั่งสอง ครั้งหลังสั่งหก เท่ากับแปดขวด แต่ได้ดื่มจริงเนี่ยก็คือสามขวดกว่า
ครับ
สามขวดกว่านี่ทำให้ระบบขับถ่ายจากที่ดำนี่เป็นสีเหลืองแล้วเหรอคะ
ครับ
แล้วขับถ่ายเป็นปกติไหมคะ
ก็ปกติอยู่
ค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญผิวที่เหมือนกับว่าตกสะเก็ดหรือคัน แล้วก็เป็นแผลเรื้อรังตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว ที่เราเห็นนี่แผลผิวนี่เรียบแล้ว
ครับ ครับ ครับผิวจะขาวจั๊วะเลย
ตอนนี้ขาวนะ แต่ตามที่มาเห็นนะท่านผู้ชม
ครับ
คุณอาเขาเนี่ย
ทีแรกผิวดำ
หน้าตาดี ผิวดำ แล้วบอกว่าเขา
ไม่ตากแดดผิวดำทั้งขาทั้งมือเลยดำหมดเลย
ทั้งที่ไม่ได้ตากแดดเลย
ตากแดดนะแต่ว่ามันดำมันดำแดดแล้วทีนี้มากินไอ้นี้เข้าไปแล้ว
อ๋ออ๋อมันดำ
มันเราไม่เห็น
เอ้าเราขาวขึ้นมาเอง
ส่วนต่าง พอยกมือแต่ก่อนนี้มันจะเป็นร่องนี้เลยแต่ก่อนนี้มันจะเป็นร่องเหี่ยวย่น
เหี่ยวขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
แล้วเมื่อกี้ตอนที่บอกว่าก่อนที่จะดื่มม่วงชื่นบอกหน้าเป็นไงอะ
ไอ้เหมือน หมาพันธุ์บูลด็อกนะ หน้าย่น
<laughs> หน้าย่นก่อนหน้านี้หน้าย่นเหรอคะ
หน้าครับหน้ามันจะเหี่ยวย่นแบบ
เหี่ยวย่นอ๋อ
ใครทัก ตอนสมัยกินเหล้าก็ทักว่าเหมือนกับไอ้หมาพันธุ์นี้
อืมหน้าย่นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือดูเหมือนธรรมดาปกติ
ครับ ครับ
นะคือคือ สังเกตตัวเองได้เลยนะคะว่าหน้าก็ดีขึ้นกระชับขึ้น
ครับ ครับ
อืมตอน แล้วตอนนี้ที่ว่าอาการปวดข้อปวดเข่าอะไรต่างๆเป็นไงคะ
ไอ้กินวันแรกไอ้เป็นทีแรกมือชานะมันหายเลยวันแรกเนี่ย
ปกตินี่มือชามากี่ปีอะฮะ
ครับ เพิ่งเป็น
เพิ่งเป็นแต่พอ
เพิ่งเป็นได้สองสามเดือนนั่นแหละแต่นี้ว่ามือมันจะชาทีแรกชาข้างซ้าย
อ๋อ อืม
แล้วก็ทีนี้จะมาชาข้างขวาเลยไปเปิดเจอไอ้ นี้ดูเลยก็เลยสั่งมา
สั่งมากินสั่งมากินนี่พอดื่มปุ๊บเนี่ยอาการชานี่มันตอบรับเร็วมากเลยนะ
ครับ ครับอาการชามันตอบรับเร็วแบบ เวลาเรานั่งกับพื้นนี่จะลุกไม่ได้เลย
อืม
แล้วทีนี้ถ้านั่งกับพื้นตอนนี้ลุกป๋อแต่ก่อนนี้จะลุกไม่ได้
คือคือ คือก่อนหน้าที่จะดื่มเนี่ยคุณอาเนี่ยพอนั่งพื้นแล้วก็ลุกไม่ได้เพราะ
ลุกยาก
เพราะมันปวด
ครับมันขัด
มันขัดมันปวด
ขัด
มันเหมือนเส้นยึด
ข้อเท้าข้ออะไรครับ
อืมแต่พอดื่มม่วงชื่นตอนนี้นั่งกับพื้นนี่ลุกได้สบายเลยเหรอโอ้เดี๋ยวต้องให้ท่านนั่งให้ดู
ครับ ครับ
แล้วอะไรอีกที่ตัวเองประทับใจที่คุณอาประทับใจมาก
ไหนไอ้ไอ้นี่ไอ้อะไร ไอ้ลำไส้นะผมว่ามันเกี่ยวกับลำไส้
อืมคือที่ว่าถ่ายดำเนี่ยนะคะ
ครับถ่ายดำแล้วมันมาถ่ายเหลืองเป็นปกติแล้วมันแบบ
เลยทำให้
ดูมันอย่างนั้นมันจะดีขึ้นขึ้นมาเยอะ
ก็คือว่าอาจจะช่วงที่ดื่มเหล้ามากพักผ่อนน้อยเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเป็นคนชอบดื่มเหล้านอนดึกใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ถ่ายดำมาอย่างต่อเนื่องร่างกายสะสมสารพิษเยอะแต่พอหลังจากดื่มสมุนไพรก้านตองม่วงชื่นเนี่ยคือทำให้ระบบขับขาขับถ่ายเราดีขึ้นหมายถึงว่าร่างกายเราถูกขับล้างสารพิษออกไปแล้ว แล้วตอนนี้ดื่มกี่เวลาคะ
สองเวลาเช้ากับเย็น
เช้ากับเย็นนะท่านผู้ชมแต่ว่าอย่างที่บอกว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างที่คุณอาบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นผิวก็ดีขึ้นไม่ว่าเป็นใบหน้าที่มันย่นย่นก็ทำให้กระชับขึ้น อาจจะอย่างที่งานวิจัยอย่างอาจารย์อุบลได้พูดได้ฟังถึงเรื่องผักคาวตองหรือผักก้านตองนั้น ชะลอความแก่ชะลอวัยชราสร้างเซลล์ต่างๆที่เสื่อมให้ฟื้นฟูอาจจะเกี่ยวกับตรงนี้แล้วมันก็ได้ผลจริงๆกับทุกๆท่านที่ดื่มอันนี้คืออีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งเสียงที่พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับผิว นอกจากผิวและ น้ำหนักนะคะน้ำหนัก
ยังตอนนี้ไม่ได้ไปชั่งเลย
ค่ะแต่ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย คืออาการอาจจะว่าคุณอาอาจจะดูท้วมๆมันก็เลยเป็นผลพวงว่าการเดินการเหิน
น่าอย่างก็ดูดูอย่างก็ขาเขอมันเล็กลง
เล็กลงค่ะ แล้วการนอนนะ
การนอนก็หลับสบาย
หลับสบายและปกติอาชีพคุณอาทำอะไรคะ
ตอนนี้ ตอนนี้ปลดเกษียณมาแล้วค้าขายพาลูกสาวไปขายผ้า
อืมปลดเกษียณเมื่อก่อนหน้านี้อ่าอ่า รับราชการเหรอคะ
ครับ
เป็นอะไรคะพอบอกได้ไหมคะ
พอเขารอ
<laughs> พคลพคลย่อมาจาก
ขับรถ พนักงานขับรถ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ของชลประทานเนี่ย
ของชลประทาน
ครับ
แล้วตอนนี้นะบ้านของท่านก็อยู่สบายนะ
ครับ
บ้านหลังใหญ่โตแล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ย บอกว่าณตอนนี้ชีวิตที่มีอยู่เหมือนปลดเกษียณชีวิตตัวเองก็คือดูแลสุขภาพบ้างนะแล้วก่อนหน้านี้เคยกินสมุนไพรกินยาอื่นๆไหม
ครับ <coughs> เยอะแยะเลยหมดไปประมาณ หกเจ็ดหมื่นนะ
หกเจ็ดหมื่น
ครับ
คืออะไรใครว่าอะไรดีนี่ลองเหรอคะ
ไม่ก็ดูโทรทัศน์แหละแล้วก็สั่งซื้อจนแฟนเขาว่า
อ๋อ ก่อนหน้านี้กินกินแล้วได้ผลไหมคะ
ว่ามันบ้า ก็ได้เป็นทีแรกๆอ่ะมัน
อืม
พอกินไปกินมาแล้วมัน ไม่ไม่ตอบรับ
อืม อืม แต่คุณอาทราบไหมว่าการดื่มสมุนไพรก้านตองเนี่ยยิ่งดื่มนานยิ่งดีต่อสุขภาพเพราะมันจะเป็นการขับล้างสารพิษปรับสมดุลร่างกายยิ่งดื่มต่อเนื่องนี่จะยิ่งดี แล้วตอนนี้ความประทับใจของคุณอาเนี่ย คือสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายของเราไม่ว่าถ่ายดำเกี่ยวกับลำไส้ผิวหนังก็ดีขึ้นร่างกายเดินเหินก็ดีขึ้นลุกขึ้นลุกลงจากที่ลุกลำบากลุกไม่ได้เวลานั่งกับพื้นตอนนี้ก็ลุกได้ปกติแล้วนะ
ครับ
แล้วโรคประจำตัวอื่นๆมีไหมคะ
เป็นโรคความดันกับโรคหัวใจ
อ๋อเป็นความดันด้วยหัวใจด้วยความดันนี้ก่อนที่จะดื่มสูงอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ครับ ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
แล้วตอนนี้อะคะได้วัดไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้วัดหมอนัดไปเดือนหน้ามั้ง
ขนาดว่าไม่ได้วัดแต่เรารู้สึกได้ด้วยตัวเองว่าระบบ
มันไม่มึนหัวตอนนี้
อ๋อก็
แต่ก่อนนี้พอกินเอ่อทานข้าวเช้าแล้วเราจะไปไหนมันจะมึนงงไปหมด
มึนงง
ครับ
อืม
มันจะมึนงงแล้วไปไหนไม่ได้
อืม
อันนี้บางทีผมไปเข้าไปในอุดรแบบเข้าไปถึงในนี้อ้าวกูจะไปไหนวะเนี่ย
อืมคือยังจำไม่ได้ว่าตัวเองจะมาทำอะไร
ครับ
อ๋อเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
อาการมึนงงหัวมันก็เลยทำให้สมองเราไม่ปลอดโปร่ง แต่ตอนนี้ในความจำ
จำแม่น
จำแม่นนะ <laughs> จำแม่นนะแล้วสิ่งสำคัญท่านผู้ชมอย่างที่บอกว่าร้อยปากพันพูด
ครับ ครับ
ไม่เหมือนกับที่เราต้องลองด้วยตัวเองถูกไหมคะ
ครับ
อย่างคุณอาบอกว่าขนาดว่าตัวเองดื่มแล้วดีพยายามไปบอกเพื่อนบ้าน พยายามที่จะบอกคนโน้นคนนี้แต่ว่าก็ไม่มีใครเชื่อ
ไม่มี
เพราะอย่างที่บอกว่าคนที่ไม่เชื่อถ้าเขาไม่ได้ชมไม่ได้ศึกษาจริงๆเนี่ย
ไม่มีใครเชื่อ ครับ
เขาจะไม่เชื่อแล้วก็อีก
เขาเหมือนกับว่าเราจะหลอก
อืมแต่ถ้าเราส่งบุญให้แล้วเขาไม่รับก็ไม่เป็นไรแต่อย่างที่บอกว่าเอ่อเขาอาจจะไม่มีบุญได้กินนะคะแล้ววันนี้อย่างที่บอกว่าคุณอาก็ได้มาเปิดใจกับเรื่องราวความดันไม่ได้เช็คแต่รู้ว่าอาการมึนงงที่เราเคยมึนงงอยู่นี่ไม่มีเลยตอนนี้นะคะ
ครับ
แล้ว
แล้วดูโทรทัศน์ดึกก็แต่ก่อนมันจะปวดหัวหรืออะไรตอนนี้ไม่ปวดแล้วมัน
อืม
มันอาการมันดีขึ้นเยอะ
ปกติก่อนหน้านี้เนี่ยถ้านอนดึกก็ปวดหัวด้วยแต่ตอนนี้ไม่ปวดถึงนอนดึกก็เป็นเป็นคนชอบนอนดึกเหรอ
ครับ ไม่ปวด ครับ ก็ถ้ามีรายการดีๆก็ดูตลอด
อ๋อค่ะ อืมแล้วการเต้นของหัวใจก่อนดื่มและหลังดื่มเป็นไงคะ
ผมว่าตอนนี้มันสบายมันสะดวกสบาย
อืม
แต่ก่อนนี้เดินไปไหนมาไหนมันจะเหนื่อยแบบเนี่ยผมไปรถขายของ พอดีลูกสาวไปขายตอนนี้อยู่ที่บ้านเพียอีกอันหนึ่ง
อืม ขายตลาดนัดหรือขายที่ไหนคะ
ขายบ้านเพียก็ขายอยู่ที่กุดจับอ่ะ
อืม อืมเป็นตลาด
เขาจะมีสองชื่อแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นลูกก็ขับรถมา ที่ที่จริงผมก็ไปขับรถไปทุกวันพอดีลูกเขยก็
อืม
ลาออกจากงานแล้วมาช่วย เลยก็
อืม
ลดภาระไปหน่อย
อืมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยการไปไหนมาไหนขับรถขับราไม่เหนื่อย
ครับ
แล้วความจำอ่ะดีขึ้นไหมคะ
จำดี ระบบสายตากันดูมันก็เหมือนกับมันดีหมด
อืม คือพอการมึนงงหัวไม่มี พอดื่มแล้วเนี่ยระบบร่างกายเนี่ยความจำดีขึ้น ระบบสายตามันก็ต้องดีขึ้น เพราะพวกนี้มันเกี่ยวกับ ระบบเส้นประสาททั้งหมด
ครับ แต่ก่อนถ้าถอดแว่นแล้วไปไหนไม่เป็นเลย
เหรอคะ
ครับถ้าไปขับรถเก๋งคันดำ
ค่ะ
ไปไม่ได้
แต่ตอนนี้ถ้าถอดแว่นก็คือไปได้
ไปได้หมด
อืม ค่ะ โอ้โห นี่ขนาดว่าดื่มเข้าขวดที่สี่นะ แล้วสิ่งสำคัญคุณอาเชื่อมั่นถึงขั้นว่ารอบหลังเนี่ย ซื้อมาอีกหกขวดเพื่อที่จะดื่มต่อเนื่องนะ
ครับ
และสิ่งสำคัญท่านผู้ชม สมุนไพรตัวนี้ไม่มีสเตียรอยด์นะ ไม่มีแอลกอฮอล์ การที่ถ้าเราเชื่อและศรัทธา เราจะให้ลูกให้หลานที่เรารักเนี่ย ก็ให้ดื่มได้ และเด็กจะอย่างที่บอกว่าป้องกัน โรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้ง่าย หรือการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับเด็ก และสิ่งสำคัญเราเปรียบเทียบกับเด็กที่ดื่มสมุนไพรกับเด็กทั่วไปก่อนที่จะดื่มเนี่ย หลังดื่มแล้วเนี่ยทุกคนเด็กที่ได้ดื่มบอกว่าการเรียนดีขึ้น สมองปลอดโปร่งขึ้น ทำให้การเรียนและความจำของเด็กดีขึ้น นี่ก็ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
ครับ
อย่างเห็นบอกว่าแล้วให้หลานลองด้วยล่ะ
นะหลานลองไปทีเดียวทีนี้เขาว่ามันเปรี้ยวหรือไงผมว่าจะหา
ผสมน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งมาผสม
ผสมน้ำผึ้ง ถ้าสมมตินี่นี่ขวดของฟ้าในที่ฟ้าถือลงมาจากรถที่จะเอามาชนแก้วกับคุณอาเนี่ย
ครับ
อย่างถ้าเราผสมน้ำผึ้งเนี่ย อย่างเด็กๆเนี่ย สมมุติว่าคุณอาเนี่ย อาจจะถ่ายมาครึ่งเนี่ย แล้วก็ใส่ขวดน้ำก็ได้เนาะ แล้วก็ผสมน้ำผึ้ง
ครับ
ให้มันมีรสชาติกลมกล่อมประมาณครึ่งของนี่ก็ได้
ครับ
ครึ่งของม่วงชื่น
มันมันเหมือนกับว่าอย่างนั้นมันไม่เหมือนกันทุกขวดเหรอหรือเหมือนกันทุกขวดนะ
เหมือนทุกขวดค่ะ
อ๋อวันที่ผมว่ามันจะเปรี้ยว
อ๋อ ถ้าหากว่าเปรี้ยวเนี่ย คือทุกครั้งเนี่ยผลิตในที่เดียวกัน แต่อาจจะบางช่วงเวลา ถ้าผลิตออกตอนเช้าก็จะรสชาติจะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่
อืม
แต่ถ้าว่า
อืม
ผลิตช่วงบ่ายก็จะมีความเปรี้ยวเยอะกว่าเดิม มันอยู่ที่อากาศที่บรรจุเข้าไป
อ๋อ
ค่ะ มันอยู่ที่บรรจุเข้าไปแล้วก็
บางขวดมันเปรี้ยว
อืม แต่ว่าถ้าถ้าเปรี้ยวนี่ก็เปรี้ยว อ่ะ คุณอาลองชิมรสชาติของฟ้าว่า เปรี้ยว แต่ว่าวิธีการที่ไม่ให้เปรี้ยวมากก็คือเวลาปกติแล้วนี่นี่เดินทางก็เลยต้องปิดจุก ปกติถ้าเวลาทั่วไปที่ฟ้าอยู่บ้านเนี่ย จุกเนี่ยจะไม่ปิดเพราะว่ามันจะได้อากาศเข้า และอีกอย่างไม่ใช่อากาศเข้าอย่างเดียวนะ
อืม
มันทำให้ตัวจุลินทรีย์เนี่ยมันเติบโตได้ดีกว่า ถ้าอยู่ที่บ้านทั่วไปเนี่ยก็จะปิดไว้อย่างนี้อย่างเดียว
อืม
แล้วความเปรี้ยวก็จะลดลง มันจะ
อืม
เพิ่มรสชาติที่กลมกล่อมเข้าไปนะ อันนี้ลองชิมรสชาติขวดของหนู เดินทางไปไหนไปไปกี่จังหวัดก็แล้วแต่ เป็นเพื่อนคู่กายคู่ใจที่ดีที่สุดค่ะ ขอน้ำให้คุณอาด้วยรส วันปกติแล้วเนี่ย เช้ามาก็ เอาละหนึ่งแก้ว อันนี้ลองชิมรสชาติก่อนค่ะว่าเปรี้ยวไหม ปกติแล้วถ้าอยู่บ้านเป็นประจำเนี่ยจะจะไม่ใส่จุกอันนี้เลย ลองชิมก่อนอ่าเดี๋ยวนะคะแป๊บ หมดละ <laughs> อ่า กล้องซูม เดี๋ยวน้ำ อ่าของพี่ฟ้า เป็นไงรสชาติ มันก็จะมีความเปรี้ยวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เปรี้ยวอย่างนี้หรือเปล่า
ก็เปรี้ยวเหมือนกัน
ก็นั่นแหละนี่คือรสชาติของแท้ของสมุนไพร
อืม
ซึ่งพอเราเติมเข้าไปแล้วมันจะสดชื่น ถ้าช่วงไหนที่คุณคุณอารู้สึกว่า ร่างกายของเราเนี่ยมันเหนื่อยล้า หรืออาจจะไปเจอไปข้างนอกแล้วมันเหนื่อยไปเจอไปดมควันพิษหรืออะไรถ้ารู้สึกว่ามันมึนงงมาถึงก็ดื่มได้ค่ะ
อืม
ดื่มสักพักหนึ่งสมองเราจะปลอดโปร่งเลย คือตัวนี้ไม่จำเป็นจะต้อง ดื่มเช้าตื่นนอนนั่นคือเวลาประจำที่เราดื่มอยู่แล้วใช่ไหมคะสองเวลา
ครับ
แต่ถ้าเวลาไหนที่เรารู้สึกมันไม่ค่อยดีเราก็เติมเข้าไปได้ เพราะตัวนี้การดื่มของหนูเนี่ยหนูดื่มจนชินและเข้าปีที่แปด นี่ฉะนั้นเนี่ยก็วันนี้ถือว่าคุณอาก็มีความเชื่อมั่น แต่ว่าบอกเคล็ดลับว่า ถ้าบังเกิดวันไหนเราร่างกายของเรารู้สึกมันล้ากว่าปกติ ช่วงนั้นเราก็ดื่มได้เลยนะ
ครับ
และวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณอามาก ที่ให้เกียรติต้อนรับทีมงาน Fahhai TV นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณร้านพี่เขาที่อยู่ตรงข้ามบ้านคุณอา บ้านคุณอาจะอยู่ตรงนู้นนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เรามาทานข้าวทานส้มตำที่นี่อร่อยมากก็เลยบอกงั้นก็มาถ่ายหน้าบ้านคุณอาเลยที่เป็นร้านขายส้มตำขายก๋วยเตี๋ยว เมื่อกี้ทีมงานได้ได้ทานกันแล้วก็เลยใช้สถานที่ของพี่เขาด้วยนะอร่อยอร่อยด้วยนะคะ ตรงนี้อยู่อำเภอตำบลอะไรคะ
อำเภอกุดจับตำบลขอนยุง
อ่าอืมตำ
บ้านหนองอีเบ้า
อ่าเข้ามาในหมู่บ้านนะคะ พอเข้ามาในหมู่บ้านนี่บ้านนี่หลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อยู่ติดริมถนนนะท่านผู้ชม แล้วก็พี่น้องถ้าอยู่แถวนี้นะคะ ถ้ารักสุขภาพถ้ายังไม่เชื่อ ก็มาถามคุณอาได้มีตัวมีตนอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็อยู่ที่นี่มาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งตอนนั้นฟ้าอย่าเพิ่งเกิดออกมาละมั่ง
อืม
คือ <laughs> อย่างที่บอกว่าทุกคนก็อย่างที่บอกว่าต้องต้องต้องคิดก่อนในการที่จะตัดสินใจ ทำอะไรหรือการจะซื้ออะไร เพราะว่าอย่างที่บอกเงินทองหายากจริงนะ
ครับ
ทุกวันนี้อย่าพูดแต่ว่าเงินเงินพันเลยเงินร้อยยังหายากเลยมิฉะนั้นในการที่จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างคิดแล้วคิดอีกหรือลังเลแล้วลังเลอีกเป็นเรื่องปกติเงินทองก็สำคัญแต่ที่สำคัญมากกว่าเงินทองก็คือสุขภาพของเรานะคะ วันนี้ทีมงาน Fahhai TV นะคะ ท่านประธานก็มาด้วยนะคะ ก็จะมอบน้ำสุขภาพหรือน้ำสูตรใบก้านตองให้คุณอาไว้ดูแลสุขภาพหนึ่งขวดค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมล่ะคะชมรายการแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าท่านมีปัญหาตรงกับคุณอาหรือว่าไม่มีปัญหาสุขภาพ ก็สามารถที่จะดื่มได้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะคะ คุณอาส่งท้ายอะไรถึงพี่น้องที่ชมอยู่ทั้งบ้านไหมคะ จะฝากอะไรถึงไหม
ก็
สำหรับคนที่ดื่มผู้สวทั้งหลายกับประสบการณ์ของตัวเอง
อืม ก็อยากให้พี่น้องทั้งหลายมาดื่มม่วนชื่นด้วยกันล่ะครับเพราะว่ายังไงสุขภาพที่ได้ดีๆแบบผม
อ่าสุขภาพเอาละถ้าสุขภาพไม่ดีคุณอาสามารถไปทำงานทำการได้ไหม
ไม่ได้อะ
อย่างที่บอกขับรถก็ไม่ได้มึนงงบางทีขับรถไปตลาดแล้วอุ้ยฉันจะมาทำอะไรแต่ทุก
แต่แต่แต่ก่อนนี้มันจะเหนื่อยมากมันไปแล้วมันจะเหนื่อยเดี๋ยวนี้มันสบาย
เออ สบายจะไปไหนทำไหม
เพราะว่าขามันเดินไม่ขัดด้วยแล้วมันเหนื่อยก็ไม่เหนื่อย
อืม เหนื่อยก็ไม่เหนื่อยอ่ะคุณอาบอกว่าเออเมื่อก่อนเนี่ยนั่งกับพื้นแล้วลุกไม่ได้เพราะมันปวดแต่ทุกวันนี้ลุกได้ปกติมิฉะนั้นเดี๋ยวต้องนั่งให้ดูด้วยนะคะ
ครับ ครับ
อ่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณอาเดี๋ยวไปนั่งดูที่บ้านกัน
ครับครับ
ลุกคล่องเดินคล่องขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
ครับเมื่อก่อนคือ
ลุกถ้านั่งลงไปแล้วอย่างนี้ กว่าจะลุกนาน
ลุกนานใช้เวลาประมาณ ก็สักระยะใช่ไหมกว่าจะลุกได้ครับ
ครับ ต้องหาจังหวะ
ครับแล้วแล้วตั้งแต่ดื่มม่วงชื่นเนี้ย
สุขภาพดีมากเลยแล้วลุกมันไม่ขัดขาไม่เมื่อยไม่ปวด
ครับ เนี่ยเดี๋ยวลองเดินโชว์ให้หน่อย
มันไม่ขัดไม่อะไร มันเหมือนกับถ่ายดำ
อ๋อถ่ายดำครับ
ถ่ายดำแล้วทีนี้มันแบบ มันอะไรทีนี้มันออกเหลืองๆแล้ว
ครับ
พอกินกันไปประมาณสามขวดฝ่าออกเหลืองๆแล้วแต่ก่อนนี้จะถ่ายดำมาก
อ๋อ
มันเป็นแบบไอ้อะไรตะเก็ดอะไรออกมาไม่รู้อะ
อ๋อ
ตอนนี้ค่อยช่วยแล้วไม่ดำแล้ว
ครับ
เลยเดี๋ยวนี้ไอ้แบบ ผิวพรรณก็ดีขึ้นไอ้ที่มันเป็นแผลเป็นอะไรนี่หายหมดเลยเนี่ย เป็นแผลอยู่อย่างนี้ไหม เหลือนิดเดียววันนั้นผมเอามือไปสะกิด ยิ่งตรงนี้ยิ่งหลุดออกเลยตรงนี้ยิ่งหลุดออกเลย
อ๋อ
ตรงนี้เป็นแผลเป็นปื้นใหญ่
ครับ
แล้วเป็นขุยขึ้นหาย
อ๋อ
แบบ ร่างกายดีประสาทสมอง ผิวพรรณ หน้าตาดีหมด
ครับ โอเค
แต่ไปบอกคนอื่นไม่มีใครเชื่อ <laughs> อันนี้ไม่ได้ปั้นเรื่อง <laughs> เพราะว่าเรากินของเราถูกใครยังไม่เชื่อก็ช่าง
ครับแต่แต่เรากินแล้วรู้สึกดีขึ้น
ครับ
ทำให้ ร่างกายเราดีขึ้น
ครับ
ครับ